สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านฮูย่ากาแฟที่โคราชค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้สั่งเครปเค้กมาค่ะ เครปเค้กแยมเป็นน้ำสตรอเบอรี่ ร้านนี้เขาว่ากันว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ แต่ที่แนะนำเลยก็จะเป็น ขนมปังสังขยาค่ะ นี่ที่อยู่ตรงนี้ นี่ แต่เดี๋ยวเรามาลองกินเครปเค้กกันก่อนเลยดีกว่า อร่อยค่ะ แล้วนี่นะคะก็จะเป็น น้ำชาเย็น มาลองกินกัน อร่อย นี่แต่นี่จะเป็นชามะนาว ชามะนาวโซดานะคะ น้ำมะนาวโซดา มากินกัน เปรี้ยว แต่อร่อย คราวนี้เรามาลองกิน ขนมปังสังขยากันเลย นี่ มากินกันเลย แล้วก็ มาจิ้ม อร่อยจริงๆ เยี่ยม อร่อย อร่อยทุกเมนูเลยที่สั่งมา